ดวงเปลี่ยน 4 ราศีเตรียมรับทรัพย์ รับโชคใหญ่ ยิ้มออกได้สักที มีเกณฑ์ลุ้นรวย จับเงินล้าน ดวงเสี่ยงโชคมาแรง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีเตรียมรับทรัพย์ รับโชคใหญ่ ได้แก่ ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม เดือนนี้การเงินชาวราศีมิถุนดีมาก พึงพอใจได้เงินง่าย มีลาภปาก มีโชคดี ได้ปรับเงินเดือน มีกำไร รายได้เพิ่ม ได้ของฝากของถูกใจ ได้ทรัพย์สิน บ้าน ที่ดิน รถ การเริ่มต้นดี มุ่งไปสู่ความสำเร็จ ได้งานที่ชอบ ได้เงินพิเศษ มีคนให้ช่องทางการทำเงิน มีเกณฑ์มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วย ควรหมั่นรักษาความสะอาดห้องครัว และแบ่งเงินเก็บเงินออมให้มาก เสริมดวงชะตาเพื่อให้การเงินราบรื่น เกิดผลที่ดีและมีโชค ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน การลงทุนชาวราศีตุลมีโอกาสที่ดี อย่าลังเลกับหลายตัวเลือกที่เข้ามาจนพลาดโอกาสงามๆ ตั้งสติให้ดี อย่ามัวฝันต้องลงมือเลย จะได้เงิน การขอพรบนบาน โชคค่อนข้างดี อย่าลืมแก้บน ได้โชคลาภจากความฝัน ลาภลอยงานเกี่ยวกับจินตนาการ ขายฝัน ขายโครงการจะทำเงินได้ดี ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม เดือนนี้การเงินชาวราศีธนูดีมาก ได้รับความช่วยเหลือจากคนรู้จัก การเงินฐานะฟื้นตัวหรือฟื้นคืน ได้รับมอบความมั่นคงเดิมกลับมา ได้เงินจากคนหรือเหตุการณ์ สิ่งแวดล้อมแบบในอดีต รายได้จากงานที่กลับไปทำใหม่ มีโชคจากบ้าน เพื่อนเก่า คนรัก ถูกรางวัลที่ไม่คาดหมาย มีทรัพย์สินเป็นบ้าน ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ การเงินชาวราศีมังกรดีขึ้น หมุนเงิน มีข่าวดี การติดต่อเกี่ยวกับเงิน ทรัพย์สินความมั่นคง พบจุดเริ่ม ช่องทางหาเงิน ผลประโยชน์ใหม่ เริ่มมีเงินเหลือ ถ้าไม่จ่ายสเปะสปะ บริหารเงิน เก็บเงินดี จะมุ่งไปทางรวย เด็กโชคดี มีโชคดีจากเด็ก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ